สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องรจนาลำเพลิน Official นะคะ พี่น้องได้ดึงกันแล้ว นานนาน ผู้จัดเพิ่น standby รถไถไว้เลยนะคะ พี่น้องท้องฟ้าปลอดโปร่งเด้อมื้อแลงเจอกันเด้อค่ะเด้อ ไลฟ์สดมื้อแลงค่ะไลฟ์สดมื้อแลงมื้อแรกเก้ามื้อ เก้าวันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะซื้อเหมาแพ็กเกจย่อยๆก็ได้เนาะค่ะสามมื้อ ราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะค่ะ ถึงมื้อแล้วบ่ถึงเก้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ทีมงานเฮาก็จังซี่ล่ะค่ะแต่ว่าให้พี่น้องมีความสุขกะ ดีใจแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่ใหญ่เลาก็บ่หลับบ่นอนเด้ แล้วก็ เอาความเคลื่อนไหวแต่ละ ชั่วโมงแต่ละนาทีมาฝาก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะพุ่นน่ะโอ้ใจเอาขนาดเด้พี่น้อง โอ้นอนได้เด้อแม่เอ้ยนอนได้เด้อ
ตามื่นบ่ขึ้นแล้ว
นั่นเห็นว่าเบิ่งตายืดยาว
แม่วันสินอนเพราะว่าย้ายรถพันว่า
เออว่าย้ายรถ
เลยบ่ได้นอนกำลังว่าสิมุดเข้าใต้ท้องรถกับพญยุทธ
แล้วผมจะเคลียร์พื้นที่แล้วนะผันว่าติ
ย้ายรถย้ายรถเพราะว่าโอ๊ยตายบ่ได้นอนดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้
โอ้ตอนเย็นมีแจกน้ำนะคะพนาน้องเบียร์
ย
อีน้องเบียร์ เออมันตบอีบึบมันหลายมันก็เลย ได้แจกน้ำ ขนาดดิ
โอ้น้องเบียร์มัน
น้องเบียร์มันมันมันแห้งๆปังๆได้อีหล่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดน้อน้อง
หักลูกหักเต้าว่าติ ดีใจน้ำลูกน้ำเต้าว่าติ บัดนี้เขาสิดึงรถคันนั้นย้ายเข้ามาพี่
รถนั่งพี่น้องรถนั่งมันหนัก แต่มันก็บ่จบหรอก มันสิมือเนาะ
หมื่นหมื่นทั้งหน้าเด้
รถรถจะน่า
ฮะ
ถอยหลังพนัน
ถอยมาหยัง ถอยมาก็เหยียบข่อยตัวข่อยก็หายตัว เดี๋ยว มีเขาเจ้านั่งเบิ่งหยังนั่งเบิ่งคนงามเด้นี่เพราะว่าสายตาหันมาทางฉันเบิด พี่ซูเปอร์แมนก็สิถอยมาเข้าซ่องเข้าทีเด้อพี่น้องบัดนี้ ดึกดึก ซ่องแล้วบ่ อ๋อ กินให้ยักค่ำแน่สัน ข้างหน้าก็ ข้างหน้าก็แห้งดีอยู่เนาะค่ะ หน้าเวทีแห้งดีค่ะ สนามกว้างขวางดีพี่น้อง แดดหลายเนาะค่ะ พวกอ้ายๆเขาเจ้าก็เลยเข้าห่มบาดนี่ แดดแห้งอ้าวจอดได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว โอ้ย ขากล่องบ่มีเด้อค่ะเด้อ เลยผสมสองงูเห่าซ้ำ แต่ละงานละงานเนาะค่ะบ่แม่น บ่แม่นหมูหมูเนาะค่ะบ่แม่นกล้วยๆ แต่เราก็สู้นะคะ เพื่อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทีมงานเราก็พร้อมสู้พร้อมลุยทุกสถานการณ์ บอสแล้วก็สร้างงานนี้มาโดยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี โดยเฉพาะเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้บอสในทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเฮานำเด้อพี่น้องเด้อ กินโคกไหมอ้าย ไปกินโคกไหมมันกินบ่เป็น มีหยังค่ะ ไอ้หน่องแล้วอัน โอ้ยอย่าว่ารถคันนั้นโอ้นึกว่าแม่นรถติดคือดังอื้ออื้อ ติดนิดหน่อยอะไรลูก มันจะเกะกระไหม แล้วแต่เธอแล้ว นะคะน้องบิวตี้กำลังสิลงของพี่น้องกำลังสิจองเต็นท์กำลังสิกางเต็นท์ให้น้องอุ๋งอิ๋ง กำลังจัดสถานที่ แล้วแต่แม่ก็บ่ได้ว่าอิหยังดอก ลงใส่ก็ลงว่าแต่มันบ่จื้นบ่อื่น ลูกๆกำลังสิลงของนะคะพี่น้อง พร้อมสิแสดงให้ เอฟ ซี ได้ชมความอลังการของเฮาเลยเด้พี่น้องเอ้ยมาให้กำลังใจหลายๆเด้อมื้อแลง มาเบิ่งฉากแสงสีเสียงเด้อว่าสิอลังการว่าสิงามสิม่วนส่ำใด ท่านได้นอนอยู่เด้นั่นสองเฒ่านั่น สินอนบัดใดก็ย้ายรถสินอนบัดใดก็ย้ายรถ อืม ซุปเปอร์แมนกำลังเข้าที่ อิหยังอีก เอา รถไอ้น้องสิมาจอดนี่พี่น้องรถเครื่องปั่นลบลบลบ ลบให้เราก่อน เอาเอารถลำโพงกัน ปลอดโปร่งแห้งพี่น้องพี่ซุมื้อเพิ่นว่าฝนตกคักคักแต่มื้อนี้ ดีมากเลยพี่น้องเอาอย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจด้วยค่ะเด้อ มื้อแลงมื้อแลงอั่นไลฟ์สดออนไลน์มื้อแรกเนาะค่ะ ไลฟ์สดมื้อแรกเด้อพี่น้อง เก้าวันในราคาเหมาเหมาเจ็ด ร้อยเก้าสิบบาทหรือพี่น้องสิ แยกซื้อรายสามมื้อก็ได้เนาะค่ะเนาะ สามวันหนึ่งสองร้อยเจ็ดสิบบาท อ่าพี่น้อง อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้อให้กำลังใจด้วยการไม่ข้ามโฆษณานะคะอ่าพี่น้องฝากคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ